ตอนนี้ เช้าวันนี้จะเดินไปดูมะละกอที่ปลูกไว้ที่ว่าออกลูกไปแล้วสองลูก มาดูซิ ตั้งแต่วันที่ 15 เดือนที่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่ใช่ วันที่ 15 เดือนที่แล้วเนี่ยนะ มาถ่ายดูทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้มันจะใหญ่สักแค่ไหนแล้ว เออ ดูนะ นี่ ไอ้สองลูกอยู่ข้างล่างนี่ที่มันโตก่อน เกิดก่อน แล้วต่อมา นี่ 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 โอ้ ตายแล้ว คนเห่อค่ะ ไม่เคยปลูกมะละกอเลยในชีวิต ไอ้ สุดยอด ชอบมากเลย ชอบมากเลยนี่ ดูสิ โอ้โห กี่ลูกแล้วเนี่ย ดู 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 นี่ นี่ ยังสิ ยังมีลูกน้อยๆ อีกตั้งหลายลูกแน่ เห็นไหม ดอกมันนี่ ชอบจริงๆ ภูมิใจมากเลย ดู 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 มา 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 เอ้ย ดูนี่ ดูดอก ดอกนี่ เจ้าทากเนี่ย ไอ้เจ้าหอยทากเนี่ยมันชอบปีนขึ้นมา เพื่อจะมาซวบเกสร ฉันจะไม่ยอม พวกมันเนี่ย พวกนี้พวกรุกราน <laughs> ดูสิ แล้วเป็นมะละกอต้นเตี้ยเตี้ยด้วย เห็นหรือปะ เห็นหรือปะ เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งจะมาส่องอีกทีนึง โอเค นี่ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้นะ จะมาเก็บใบยะนางนี่ จะปั่นใบยะนางกินอีกแล้วค่ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง อยู่ตรงนี้ ต้นนี้ เห็นไหม ที่จริงอะมันมีเยอะมาก ต้องมาเก็บ เก็บแล้วไปให้เขา แล้วดูซิเนี่ย ทากเยอะไม่เยอะอะ ดูอ่ะ นี่ นี่ ดูนี่ นี่เจ้าตัวรุกราน กินอะไรไม่ได้ มันไม่ค่อยกล้ากินหรอก ใบยะนาง กลัวตาย เพราะใบยะนางอะ มันมีไอสารลื่นๆ อะไร เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ มันจะมาประมาณว่าคอลลาเจนนั่นแหละ เออ มันจะลื่น มันไม่กล้ากิน มันจะเป็นเมือกๆ โอเคนะคะ ดีใจมาก